สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสูตรรวยทรัพย์นับล้านของเราอีกแล้วนะคะ รอบนี้รวยทรัพย์นับล้านมานำเสนอสูตร ชุดสรุปนะคะ ไม่ใช่สูตรค่ะ คือรวมสรุปเลขล่างนะคะ รอบนี้เราจะมาสรุปเลขล่างกัน ด้วยชุด สรุปสิบหน่วยล่างนะคะสิบหน่วยล่าง โดยที่ดิฉันได้นำ ทุกสูตรมาประกอบกันตรงนี้แล้วให้ทุกท่านได้นำไปพิจารณากันแล้วนะคะ อารอบนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูกันสรุปทั้งหมดนะหลักสิบหลักหน่วยล่างของเราเป็นอย่างไรคะ จะได้ตัวไหนไปเชยชมจะถูกใจหรือไม่ต้องมาลุ้นกันนะคะ ฝากคำเตือนตามกฎกติกามารยาทช่อง YouTube และเพจใน Facebook ของเราก่อนนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้ด้วยนะคะสถิติและสูตรที่ดิฉันนำมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนี้เป็นแค่แนวทางในการไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาล เท่านั้นนะคะผลลัพธ์ที่ได้สมการที่ออกมาขอให้ทุกๆท่านได้โปรดใช้วิจารณญาณให้มากๆเลยนะคะก่อนที่จะนำไปใช้กันนะคะช่องของเราไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะคะ จากช่องรวยทรัพย์นับล้านฝากกดติดตามกดกระดิ่งและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ไว้ด้วยนะทุกท่านนะ อ่าไม่เช่นนั้นท่านจะไม่เห็นคลิปใหม่ๆที่ดิฉันลงไว้ให้ดูนะคะมาเราจะมาเริ่มทำกันตั้งแต่ หลักสิบไปนะคะหลักสิบแล้วก็จะไป หลักหน่วยแล้วก็ไปเลขเด่นเลขวิ่งนะคะมาประกอบกันเนาะ อ่ะเรามาดูกันเลยสำหรับ หลักสิบก่อนนะคะในเลขสิบหน่วยล่าง ตรง ศูนย์ค่ะ หนึ่ง สอง อันนี้คือเราเอามาประกอบประกอบ ไปพร้อมๆกันแล้วก็ดูว่าตัวไหนจะมาเยอะกว่าเพื่อนนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ทั้งหมด หลักสิบเลขศูนย์มีหกตัวนะคะ อ่ะมาดูต่อในเลขหนึ่งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เลขหนึ่งมีเจ็ดค่ะณนาทีนี้เลขเจ็ดเลขหนึ่ง อยู่อันดับหนึ่งแล้วนะคะได้เจ็ดคะแนนอันดับที่สามค่ะคือเลขสอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดคะแนนเช่นกันนะคะทุกท่านนะ เจ็ดคะแนนเช่นกัน อ่ะมาดูกันต่อในสูตรที่สามค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่า เป็นเรื่องละสิคะทีนี้ ถ้าคะแนนไล่กันแบบนี้ เป็นอะไรที่แบบตัดสินใจยากมาก อ่ะส่วนเลขสี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดค่ะ เลขสี่มีแปดคะแนนเลยนะคะสำหรับหลักสิบ อ่ะไปดูเลขห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าคะแนนนะคะ เลขหกค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดคะแนน โอ้โห ณ ตอนนี้ดิฉันง่วง <laughs> ดิฉันง่วง ดิฉันนอนดึกมาหลายวันติดแล้วนะคะ ตีสองกว่า ตีสองกว่าทุกวันเลยนะคะ อ่ะ มาดูเลขเจ็ดค่ะ ทีนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เหมือนกันค่ะทุกท่าน เห็นไหม คะแนนนี้แบบทิ้งกันไม่ห่างเลยนะคะ ทิ้งกันไม่ห่างเลย เลขแปดค่ะทีนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด คะแนนคือเลขแปดค่ะทุกท่านค่ะ เทวดาเอ้ย จะเป็นยังไงล่ะทีนี้เลขเก้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด คะแนนค่ะ หลักสิบเราได้มาแล้วนะคะ หลักสิบก็คือตรงนี้ ทีนี้เรามาดูส่วนหลักหน่วยกันดีกว่านะคะอ่ะเคลียร์นิดนึงนะคะทุกท่านนะ เผื่อตัวไหนที่ยังไม่ได้นับดิฉันจะได้กลับไปนับใหม่นะคะ กลับไปนับใหม่ได้เลยนะคะ โอเคนะคะ ครบ อ่ะ เรามาดูในส่วนหลักหน่วยกันนะคะสำหรับเลขศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก คะแนนนะคะ เลขศูนย์ อ่ะ เท่ากันค่ะ เท่ากัน เท่ากันก็มีสิทธิ์เดินได้เลยนะคะเนี่ย เลขหนึ่งค่ะทีนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดค่ะ ไอ้ยะ สองค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดคะแนนค่ะทุกท่าน ว้าย มาดูเลขสามค่ะ หนึ่ง สอง สามแซงนะคะ สามแซงหน่อยเถอะ หนึ่ง สอง เชียร์สามนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า คะแนน เลขสี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด คะแนน เลขห้าค่ะ หนึ่ง สอง แวบ สาม อ้าว เลขห้าได้สามคะแนนเองนะคะทุกท่าน หนึ่ง สอง แล้วก็ยาวมาเลยเนี่ย ไม่มีเลขห้าเลยนะคะเนี่ย หรือดิฉันตาลาย ดิฉันตาลายคล้ายเป็นลมหรือเปล่าคะ สาม สามคะแนนค่ะ เลขหกค่ะ อ่ะ พี่หกไม่มีเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก คะแนนค่ะ ก็ยังดีกว่า สามคะแนนอยู่นะ หกคะแนน เลขหก หกคะแนน ไปเลขเจ็ดค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เลขเจ็ด เจ็ดคะแนนเลขแปดค่ะทีนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดคะแนนค่ะ เลขเก้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่ะ เดี๋ยวเรามาเคลียร์กันหน่อยนะคะทีนี้นะ ครบ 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 อ่า นับครบนะคะ ครบนะคะ ครบนะคะ ครบนะ ครบนะคะทุกท่านนะ เราจะมาดูตัวที่เด่นที่สุดทีนี้ มีอะไรบ้างคะที่เด่นที่สุดในหลักสิบ เราจะมาเคลียร์สิบหน่วยล่างกันนะคะ เคลียร์สิบหน่วยล่างกันว่าตัวไหนมาเด่นแรงที่สุดหลักสิบก่อนค่ะ ที่มาแรงอันดับหนึ่งก็คือเลขแปดนะคะ เลขแปดมาอันดับหนึ่งแล้วในหลักสิบ รอง เลขสี่ เลขหก เลขเจ็ด แล้วก็เลขเก้านะคะ สี่ หก เจ็ด เก้าค่ะ สี่ หก เจ็ด เก้านะคะ สี่ หก เจ็ด เก้า ได้แปดคะแนน แล้วก็จะมาดูกันในส่วนตัวกันลงมาอีกนะคะ ก็จะเป็นเลข เลขหนึ่ง เลขสอง เลขสาม หนึ่ง สอง สามค่ะ ฮะ ตัวต่อมานะคะทุกท่าน ถ้าท่านคิดว่า เอาตัวเดียวนี้แหละ ก็แปดนะคะ แต่ถ้าท่านคิดว่า สี่ หก เจ็ด เก้า เป็นตัวรองที่น่าสนใจและน่ากลัวก็ใจจัดไปนะคะ แล้วก็จะเป็นเลขหนึ่ง เลขสอง และเลขสาม อันนี้คือตามสถิติตามตำราเลยนะคะ นี่คือตามตำราเลยนะ ทีนี้เรามาดูกันในส่วน เอาง่ายๆก็คือคุณก็ใช้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะคะส่วนหนึ่ง สอง สามนี้ท่านใดไปหาดูท่านอาจารย์อื่นๆถ้าเจอตรงหนึ่ง สอง สามก็ใช้ไปได้เลยนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูกันในส่วนหลักหน่วยล่างนะคะหลักหน่วยมีตัวไหนมาอันดับหนึ่ง เลขสองค่ะ เลขสองมาอันดับหนึ่งนะคะในหลักหน่วยนะ อันนี้หลักสิบอันนี้หลักหน่วยนะคะ อ่ะเลขสองนะคะได้สิบเอ็ดคะแนน ต่อมาก็คือเลขเก้าอ่ะเลขสามนะคะ เลขสามนี้ได้เก้าคะแนนนะคะดิฉันขอ วางใน ชุดนี้อย่างนี้นะคะ อ่ะส่วนต่อมาก็จะเป็นเลขสี่ แล้วก็เลขแปดนะคะสี่และแปดค่ะ สี่กับแปด สี่กับแปด หนึ่ง หนึ่งเจ็ดเก้า หก หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์หก เดี๋ยวนะแปดไปแล้วนะคะ อ่ะ ท่านใดชอบแค่นี้จัดแค่นี้ได้เลยนะคะท่านใดชอบแค่นี้จัดได้ได้แค่นี้ได้เลย ตัวมาก็เป็นตัวรองนะคะตัวรองหรือตัวกันมานะคะ ก็จะเป็น อ่ะขอ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ดเก้าเออ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ศูนย์หนึ่งเจ็ดเก้าตามนี้เลยนะคะ สี่ห้าหกเจ็ดแปดอย่างละแปดคู่ เอาตัวเน้นเอาตัวเด่นไปใช้ก่อนนะคะเน้นเด่นก็คือแปดกับสองและก็สามนี่แหละ คือเน้นนะคะเน้นสูตรหนึ่งสูตรหลักสิบคือแปดหลักหน่วยคือสองแล้วก็รองสาม แล้วก็เป็นสี่กับแปด นะคะถ้ามาเบิ้ลก็จะเป็นแปดแปด แปดแปดสี่สี่ได้นะคะแปดแปดสี่สี่ได้เบิ้ลนะคะ โอ้ทำไมดิฉันง่วงขนาดนี้เนี่ย ทุกท่านคะ ให้ทุกท่านนำไปจับแล้วไปชนแต้มดูนะ แปดเด่นสุด รองคือสี่หกเจ็ดเก้า อ่ะ ท่านจะเอาหนึ่งไปด้วยก็แล้วแต่นะคะใช้ได้หมดนะคะใช้ได้หมดเลย แล้วส่วนหลักหน่วยก็คือเลขหนึ่งไอ้เลขสองกับเลขสาม ตอนนี้ดิฉันง่วงมาก คงจะ อธิบายอะไรไม่ได้แล้วอาการแบบนี้นะคะ ไม่ไหวนะคะไม่ไหว ดิฉันก็เลยอยากจะ เอาชุดเด่นชุดวิ่งไปในคลิปต่อไปนะคะทุกท่านนะ ดิฉันนอนดึกมาตีสองกว่าๆมาสองสามวันแล้วดิฉันก็เลยง่วงไม่ไหวแล้วรอบนี้นะคะ เดี๋ยวจะ การอธิบายไม่ ชัดเจนนะคะ ก็ ให้เก็บไปตามนี้แล้วค่อยไปตัดแต้มนะคะ เลขแต้มท่านใดทราบได้แคปไว้ก็เอาไปดูได้นะคะทุกท่านนะถ้าแคปไว้ก็ไปดูได้เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะไปดูกันในส่วน เลขเด่นเลขวิ่งกันแล้วกันนะเดี๋ยวเราค่อยมาประกอบและก็เทียบกันดูนะคะอ่ะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีเจอกันในคลิปต่อไปอันนี้คือชุดสรุปล่างนะคะสรุปสิบหน่วยล่าง เดี๋ยวเรามาว่ากันอีกทีเนาะว่าจะ เป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเราค่อยไปตัดแต้มพร้อมกัน ขออนุญาตพักก่อนนะคะคงไม่ไหวแล้วอาการขนาดนี้ไม่ไหวแน่นอนขอโชคดีนะคะเจอกันในคลิปหน้าสำหรับรอบนี้สวัสดีค่ะ